บ้านผมอยู่ไม่ไกล ขับให้ไวก็ได้ปลอดภัย ถ้าวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะไปมองมาทางนี้ที่รัก If you have to say เพราะว่าให้เธอได้ทุกอย่าง oh ถ้าวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลยว่าตัวฉันพร้อมจะไปให้เธอก่อนมองมาทางนี้ที่รักมองมาที่ฉันก่อนอยากอยู่กับเธอ all night ได้ไหม baby Baby girl I what you want เธออยากได้เงินงั้นผมไม่ท้อเธออยากได้หนึ่งแต่ผมไม่สองเธออยากฟังเพลง I sing a song I'll make it five for you I'll make it high for two ทำอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยทั้งนั้น ไปด้วยกันต่อไหม หากคืนนี้ถ้าเธอยังไหว